ป้ายอะคริลิก Laser ทำยังไง ลองไปดูขั้นตอนกันครับ แบบนี้เลย หน้าตาของเครื่องนะครับ ที่เราใช้ในการยิง Laser นะครับ เราก็ออกแบบในโปรแกรมก่อนนะครับ เราใช้โปรแกรม อาร์ ดี Work นะครับ ในการทำงาน ตอนนี้เราส่งโปรแกรมไปที่เครื่องแล้วนะครับ เราก็จำลองดู เมื่อเราได้ส่วนที่ชัดเจนแล้วเราก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ โดยเปิดหัว Laser ด้วย เครื่องก็จะสแกนก่อนนะครับ หรือว่ายิงเปิดพื้นผิวก่อนนะครับ เสร็จแล้วจึงทำการตัดขอบนะครับ หรือว่าตัดรูที่เราต้องการจะตัดออกนี่หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำชิ้นงานออกมา เราก็เอาไปลงสีนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมยิงให้ชิ้นงานอยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อผิวงานด้านหน้าจะได้เรียบนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ